อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 9 ธันวาคม 2563 เวลา 8:30 น.นายสฤษดิ์ วิทูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานในพิธี เปิดงานโครงการหน่วยแพทย์พอ.สว.และหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ โรงเรียนบ้านนาห้วยแดง ตำบลโนนกุง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีหน่วยงานทั้งในระดับจังหวัด อำเภอ ร่วมให้บริการ โดยให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขดังนี้ 1. บริการตรวจโรคทั่วไป 2. บริการตรวจรักษาทางทันตกรรม 3. ตรวจคัดกรองมะเร็งช่องปาก 4. บริการแพทย์แผนไทย 5. กิจกรรมเยี่ยมผู้ป่วยเรื้อรังผู้สูงอายุ 6. กิจกรรมให้สุขศึกษาและให้ความรู้ในการตรวจมะเร็งเต้านม 7. การตรวจคัดกรองตาต้อกระจก 8. กิจกรรมตรวจคัดกรองสุขภาพจิต นอกจากนี้ยังให้บริการตัดผมโดยช่างจากเอกชน บ้านทองพูนเผ่าพนัส วิทยาลัยสารพัดช่าง การส่งเสริมการอ่านโดยกศน.จังหวัดอุบลราชธานี การให้ความรู้ แจกเวชภัณฑ์สำหรับสัตว์และทำหมันสัตว์โดยปศุสัตว์จังหวัด ปศุสัตว์อำเภอ มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนจำนวน 20 ทุน โดยหน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอุบลราชธานี และมีหน่วยงานระดับจังหวัดร่วมออกหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน อาทิ 1. สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดอุบลราชธานี 2. สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดอุบลราชธานี สาขาเดชอุดม 3. ศาลแขวงอุบลราชธานี 4. สำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานี 5. สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี 6. สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี 7. วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี 8. สำนักงานประมงจังหวัดอุบลราชธานี 9. การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานี 10. ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดอุบลราชธานี 11. สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุบลราชธานี 12. ศาลจังหวัดอุบลราชธานี 13. ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุบลราชธานี 14. สำนักงานศาลปกครองจังหวัดอุบลราชธานี 15. กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 และกองกำกับการ 3 กองฝึก กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ค่ายพระยอดเมืองขวาง 16. มณฑลทหารบกที่ 22 โดยมีนายสมมาตรโพธิ นายอำเภอตระการพืชผล และหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน รัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกิจกรรม ซึ่งมีผู้ร่วมกิจกรรมเกือบ 2,000 คน